ก๊วยเตี๋ยวคั่วไก่สูตรโบราณ นะครับวัตถุดิบที่ใช้ก็มี เส้นใหญ่ นะเส้นใหญ่ก็เอาตาม ชอบเลยว่าจะใช้มากน้อยแค่ไหน ก็มีเนื้อไก่ นะมีมักซอสมัก ซีอิ๊ว ไว้แล้วนะครับไก่แล้วก็มี ปลาหมึกกรอบ นะปลาหมึกกรอบนี่เราเคยกินกันก็ก็ที่เขาใส่ในเย็นตาโฟนะครับเป็นปลาหมึกกระเทียมสับหยาบๆหอมซอยเออมันจะมีไข่ด้วยใช่ไข่ใช่ไข่ไก่ด้วยนะนะครับแล้วก็ตั้งกระทะ เปิดไฟไฟกลางแล้วก็ เทน้ำมันลงไป อาจจะเป็นน้ำมัน พืชน้ำมันหมูก็ได้ เอาแล้ว เอาที่มีในครัวเลยตามสะดวก ตามด้วยเนื้อไก่นะเนื้อไก่ที่ มาร์กไว้แล้วเนี่ยถ้าร้อนก็ใส่ ไก่ลงไป ก็ตามชอบเลยครับไก่นี่จะใส่มากน้อยก็เนื้อไก่มากๆก็ใส่มากๆเลย กระเทียมที่ตำหยาบๆเนี่ยนะครับ ใส่ไปสักหน่อยนึง เพิ่มความหอม ของก๋วยเตี๋ยว พอพัด ผัดผัดคนๆไปพอ พอให้กระเทียมมัน ออกเหลืองๆได้กลิ่น หอมๆของกระเทียม น้ำมันที่ใส่นิดเดียวเนี่ยมันมันจะทำให้ก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ยไม่ไม่แฉะ ไม่เยิ้ม นะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ถ้าเป็นของสูตรโบราณเขาจริงๆนะมันจะมันจะแห้ง นะมันจะแห้งแล้วมันจะ หอม หอมใหม่ จะคั่วให้มันคั่วให้มันใหม่ๆหน่อย นี่ก็ใส่ ปลาหมึกกรอบลงไป ปลาหมึกกรอบเนี่ย ที่ใส่ทีหลังเนี่ย เพราะว่า เอาลงไป คนๆไปโขลกๆสัก แป๊บหนึ่งพอให้มันโดนความร้อนสักหน่อยหนึ่งเราก็จะเอาเส้นมาลง นะ พอสุกพอดีแล้วครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ก็ตามชอบเลยครับเส้นชอบมากชอบน้อย ไข่ใส่ไปเลยครับ จั๊ว แล้วก็ขูด ขูดตรงที่มันติดกระทะนะครับ เนี่ยความหอมของกลิ่นใหม่นะมันจะอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อย นะครับ เราตักใส่จาน เรียบร้อยเลยนะหอม หอมความใหม่ของ ของเส้น นะครับ จานนี้ก็ตักใส่จานที่ตกแต่งไปด้วย ผัก ก็เป็นผักสลัด ผักกาดหอมไม่มี นะครับก็เลยใช้ผักสลัด ที่ปลูกกับบ้านนะครับอ้าว ตักใส่จานเลย เป็นไงพี่น้องยากไหม ถ้าไม่ยากก็ทำเลยครับ